เกิดอะไรขึ้นกับนางเอกเด้อพี่น้องช่วงนี้มีประเด็นดราม่าขึ้นมาหน้าฟีดกับนางเอกนะ เพราะว่าอีหยังนะคะ เออก่อนหน้านี้เพิ่นว่าเพิ่นได้งานนะคะของอ่าช่องช่องหลากสีเนาะซึ่งจะมีบทละครให้เล่น สิบเจ็ด ตอน แต่พอมาตอนนี้เพิ่นก็ออกมาประกาศข่าวนะคะ ว่าอืมเพิ่นได้ cancel ไปแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเพิ่นอ่ะมีคิวงานหลายพี่น้องคิวบ่ว่างแล้วก็บ่แม่นแนวของเพิ่นนะและเนื่องจากเพิ่นนี่งานเยอะงานหลายงานยุ่งนะคะ แล้ว เอฟ ซี หลายฝั่งหลายฝ่ายหรือว่าบ่แม่น เอฟ ซี กะแม่นก็ออกมาเว้ากันว่า เออ งานหลายเห็นเพิ่นนี่ช่วงนี้เล่นเล่นกีฬาเน้นสุขภาพนะคะ มีฟุตบอลวอลเลย์บอลนะคะ พี่น้องเออแล้วก็อ่า เพิ่นเคยออกมาเว้าอยู่จ้ะว่าละครนี่ได้รับบทนะคะ เพิ่นก็อาจจะเบิ่งบทเบิ่งหยังแล้วพี่น้องอาจจะบ่เหมาะกับเพิ่นเพิ่นคิดพิจารณาแล้วจั่งซี้นะเนาะจ้ะก็ประมาณนี้เนาะอืมแล้วก็พี่น้องตอนนี้ก็มีประเด็นอีกนะคะ ประเด็นขึ้นมาทางหน้าฟีดอีกแล้วขึ้นมาตลอดเลยเนาะอืมบ่หยุดบ่หย่อนนะคะ ถ้าผู้ใดที่มีดราม่าหลายๆ เออ ต้องเป็นดราม่าในทางที่ดีในทางที่อันนั้นเด้พี่น้อง ถ้าดราม่าในทางที่บ่ดีบ่หยังนี่ เอฟ ซี ก็แบบว่า อ่า เบื่อหน่ายรำคาญเนาะจ้ะพี่น้องกะประมาณนี้มันก็เป็นงานของไผงานของมันนะคะ บางคนเพิ่นก็มักเฮ็ดดราม่าสร้างดราม่าขึ้นมา เพราะว่าบางคนเพิ่นก็เกาะกระแส บางคนเพิ่นก็อยากเด่นอยากดัง อยากจะมีคลิปนี้สื่อของเพิ่นเด้งขึ้นมาหน้าฟีดของเพื่อนครีเอเตอร์ตลอดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้การทำเป็นครีเอเตอร์อิหยังกำลังบูมกำลังดังเด้อจ้ะ หลายคนก็หันมาเฮ็ดคลิปครีเอเตอร์กันเพื่อที่จะเอ่อสร้างรายได้บางคนก็เกาะกระแสนะคะพี่น้อง กระแสอันใดดังก็ไปเกาะคือจั่งข่อยนี่ข่อยก็เกาะกระแสเด้พี่น้อง กระแสอันใดดัง กระแสอันใดปัง <coughs> ข่อยก็เกาะเขาไปค่ะพี่น้องพอได้แฮชแท็กเฮ็ดหยังเพราะว่าถ้าแฮชแท็กแล้วมันจะมี เอฟ ซี ของเขาอ่าที่ที่ติดตามเขาอยู่จั่งซี้ก็มาเบิ่งเฮามาอ่านข่าวมาหยังเฮาซี้นะพี่น้อง แล้วบัดนี้เพจข่อยนี่มันก็มีหลายคนคือกันลางคนก็มาอ่ากดเบ้าให้ข่อยจั่งซั้นจั่งซี้เพราะว่าอ่าคือจั่งเขามักดาราคนนั้น เขามักเน็ตไอดอลคนนั้น เขาอยู่ข้างเน็ตไอดอลคนนั้นอิหยังซี้นะพี่น้องก็ประมาณนี้นะจ๊ะแต่ข่อยก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไปตามประสาเกาะกระแสไปนี่ล่ะค่ะ เพราะว่ายุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะพี่น้อง มันคือรายได้มันต้องสร้างหลายทางค่ะ ได้รายได้ทางเดียวนี่บ่แม่นค่ะพี่น้อง ถ้าเรามีโอกาสนะเราก็รีบทำรีบเฮ็ดไปเลยค่ะ คนเราต้องคว้าหาโอกาสนะคะ มีโอกาสวิ่งมาแล้ว ไม่ใช่ว่าจะให้โอกาสมันวิ่งตำใส่เราเลย อย่างนี้นะ เราต้องวิ่งตำใส่โอกาสเลยค่ะ ค้นฟ้าคว้าดาวคว้าโอกาส เย้ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีมากเลยค่ะ